CYBER City โรงแรมเชียงของทีการ์เด้นประตูสู่อินโดจีน รู้สึกดีนะครับที่การเดินทางไปเยี่ยมชมนวัตกรรมใหม่ๆต่างแดนในแต่ละครั้งนั้น มีคนไทยนั้นเข้าร่วมงานมากยิ่งขึ้นทุกๆ ปีครับ จากที่เมื่อก่อนนั้น เราจะมองว่าอุตสาหกรรมด้านนี้นั้นเราได้แต่จะเป็นผู้ตามครับ แต่วันนี้หลายคนที่ได้พิสูจน์แล้วว่า คนไทยก็มีศักยภาพในการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยี ขอเพียงมีความตั้งใจ และได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจัง วันนี้ต่อเนื่องกันเลยครับ กับความภาคภูมิใจในครั้งนี้ TJ1 และ TJC นำเสนอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากแนะนำตัวหน่อยครับผม
สราวุธจากบริษัท Convergent นะครับทำหน้าที่ในการนำเสนอซอฟต์แวร์ตัว call center ครับ
ซอฟต์แวร์ตัวนี้นี่มีจุดเด่นยังไงบ้างฮะ
จุดเด่นก็คือเป็นลักษณะ all in one นั่นหมายถึงว่า call center ที่ประกอบด้วย report ประกอบด้วย real time monitoring แล้วก็มีระบบบันทึกเสียงในตัว
มีอะไรอยากจะโชว์ไหมฮะในนี้
อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอ Softphone Agent นะครับรันบนเทคโนโลยีของ Linux อันนี้คือเรียก Agent Screen ซึ่งบอกสถานะต่างๆ ว่าตอนนี้ Agent เนี่ยมี 2 skill คือ call center กับ Marketing นะครับ ส่วนนี้ก็คือหน้าจอของ Real Time Monitoring Real Time Monitoring บอกสถานะว่า Agent ตอนนี้เป็นอย่างไร เช่น Agent บอกว่าตอนนี้ Agent Ready นะครับ อันนี้ก็บอกว่าปริมาณ traffic ที่โทรเข้ามาในแต่ละชั่วโมงเป็นอย่างไร Agent มีประสิทธิภาพในการรับสายเป็นอย่างไร หรือมีประสิทธิภาพในการโทรออกเป็นอย่างไร อีกอันหนึ่งก็คือ report เกี่ยวกับเรื่องสถานะของระบบ ก็คือจะดูว่าปริมาณสายเข้าในระบบนี้เป็นอย่างไร นี่สำหรับ Supervisor
ยังไงขอให้โชคดีนะฮะสำหรับการมาออกงานครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะถ้าเดินมาที่บริเวณโซนนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายเรื่องที่น่าสนใจหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเรื่องของแอปพลิเคชัน ตอนนี้หันไปหาใครใครๆก็อยากมีแอป ใครๆก็อยากทำแอป เรามาดูดีกว่าว่าเทคโนโลยีที่เขาเรียกกันว่าแอปพลิเคชันที่หลาย ๆ คนเขาติดกันมากๆเลยเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง และคนไทยทำได้ถึงไหนบ้างสวัสดีค่ะ
บริษัทเรานะครับก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของการ outsource นะครับทำเกี่ยวกับ mobile application
ค่ะ
ก็ตัวหลักๆเนี่ยเราก็ทำเป็น e-service ที่จะทำการเติมเงินทำการ top up ให้กับโทรศัพท์ prepaid ของเขาได้อีกตัวหนึ่งที่จะคุ้นตาก็จะเป็นตัว
อะฮะ
mobile application ของ C1 application ปกติแล้วเนี่ยถ้า interface มันไม่น่าสนใจคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยใช้กันใช่ไหมฮะก็มุ่งเน้นไปที่
ค่ะ
user interface คือถ้าแอปมันสวยงาม คนก็จะมาอยากจะใช้งานมันมากขึ้น ถ้ามันมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาแอปมันก็จะไม่ตาย
มาพูดในแง่ของผู้บริโภคอย่างเราบ้างดีกว่าเขาคิดแอปแนวไหนคะจะต้องเป็น Social Network อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าผู้บริโภคอย่างคนไทยเนี่ยเขาชอบแอปแบบไหนคะ
ก็จริงๆ ถ้าเรียกพูดให้ถูกก็คือโซเชียลเน็ตเวิร์กมันก็เป็นเทรนด์นะฮะ คือเหมือนกับว่าเราคิดอะไรเราต้องการความเห็นจากเพื่อนๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถติดตามได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาทำอะไรไปถึงไหนแล้ว ผมว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่อยู่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าอย่างที่ทราบได้ใช่ไหมฮะว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคม
ก็นี่เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันค่ะคุณผู้ชมคะประเทศไทยนี้เราจะได้เห็นแอปพลิเคชันต่างๆ แบบนี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆแน่นอนเพราะเราเห็นนี่เป็นหนึ่งในฝีมือคนไทยที่น่าชื่นชมมากนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูไปชิมลางไปก่อนแล้วกันค่ะ ปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยของแอปพลิเคชันให้ดี แล้วคุณจะได้พบกับแอปพลิเคชันดีๆเพียบเลยทีเดียวค่ะ
และทั้งหมดนี้คือ Cyber City ที่ยังยืนหยัดในเรื่องของเทคโนโลยีและความบันเทิงอย่างต่อเนื่อง เรามีนัดกันทุกวันเสาร์ทางททบ 5 10:40 น.โดยประมาณ แล้วเราก็จะร่วมกันพบว่าการมีดิจิทัลไลฟ์สไตล์นั้นเป็นอะไรที่ใกล้ตัวอย่างยิ่ง แล้วพบกันใหม่นะครับ